สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับเฮียบุญครับท่านผู้ชมนะฮะ
<laughs>
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
มาซื้อไอ้พัดค่ะ
พันร้อย
มาซื้อ เอาเหรอมาซื้อพัดร้อยพอดีเลยโอ้โหไม่มีเตรียมกันนะเนี่ยนั่งอยู่นานแล้ว
<laughs> ไม่ไม่ไม่คนละบ้านกัน
เหรอ เหรอโอ้โหนะฮะ
<laughs> ซื้อไปฉีดถั่ว
ครับเอาไปฉีดถั่วแล้วฮะ
ค่ะ
อ๋อเป็นไง
ถั่วดอกมันร่วง
ดอกมันร่วงใช่ไหม
จ้ะ
โอ้นั่งด้วยสักหน่อยหนึ่งนะฮะนั่งหน่อยนะฮะเป็นไงฮะ
<laughs>
เอาปลูกถั่วนานเยอะไหม
ไอ้มันเป็นสั่งน้อยแล้วเป็น
เหรอ
2 ไร่กว่า
เหรออ๋อรู้จักได้ยังไงอะเฮียบอกหรือว่าฟังวิทยุ
เอาเห็นไม่โฆษณาออกวิทยุ
เหรอ แฟนเพลงนะเฮีย
<laughs> ละมุนล่องบงเลย
แฟนเพลง ตอนนี้เป็นไงบ้างเฮียขายดีไหมฮะ
ดีนี่ไม่ได้กินข้าวเลย
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
<laughs> ไม่ได้กิน
พัด
ก็
ข้าวเลย
ร้อยอย่างเดียว
แกก็คุยกับลูกค้าดี
เหรอ
จ้ะแนะนำลูกค้าดี
ปลูกอันนี้ปลูกอะไรนะปลูกถั่ว
ถั่วฝักยาว
ตัว
ใช่ไหม
ถั่วฝักยาว
แล้วฟังวิทยุพัดร้อยนี่ดูด้วย
นี่อยู่ลมสัก
อยู่ลมสัก
อยู่ในตัวเมือง
อยู่ในตัวเมืองเลยลมสักมาซื้อพัดร้อยด้วย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ใช่
โอ้โห นะฮะฟังแล้วอยากใช้เหรอครับ
<laughs> อยากใช้
อยากใช้นะเคยใช้ยัง
ไม่ ดอกมันก็ร่วงไง
ดอกมันร่วงใช่ไหมเดี๋ยวต้องแก้ปัญหาหน่อยเนาะนะฮะ
ใช่ จ้ะ จ้ะดอก
ได้ฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้เนาะแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างเฮีย
อ่า
ช่วงนี้หน่อไม้ฝรั่งเยอะไหมเห็นบอก
โอ้เยอะเยอะ
เยอะนะหน่อไม้ฝรั่ง
พัดร้อยล้วนๆเลย
พัดร้อยล้วนๆเลยนะครับแล้วมีลูกค้าที่เราจะต้องไปถ่ายทำกันไหมฮะมีไหมเห็นบอกมียงน้ำดุกด้วย
มีน้ำตกมี
น้ำดุกเดี๋ยวไปน้ำดุกนะฮะท่านผู้ชมครับไปน้ำดุกด้วยแล้วก็เห็นบอกบ้านติ้วก็มี
บ้านติ้วมีเยอะ
บ้านติ้วก็มีนะฮะเยอะเลยใช้กันเยอะเลย
บ้านติ้วร่อง ห้วยไร่
ได้นี่อีกคนหนึ่งคุณผู้ชมนี่อีกคนหนึ่ง
เมื่อกี้มาจาก
อืม
โคกมนน้ำหนาว
ฮะ
น้ำหนาวก็รออยู่
โอ้โหน้ำหนาวก็รออยู่อีก
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวขึ้นไปนะ
เดี๋ยวขึ้นไปกันอีกคุณผู้ชมลูกค้าเยอะมาก
อ่า
สังเกตดูนะวางแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดนะดู <laughs> นะฮะแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด
ไม่ของดีมันก็หมดนั่นแหละ
ของดีก็หมดเนาะ
จ้ะไม่โกหกมันก็หมด
ไม่โกหกกันก็หมดเนาะ
ใช่
ยังไงก็หมด
ใช่ถึงว่าโฆษณาได้มันของไม่ดีก็ไม่ใช้ใช้แป๊บเดียวก็หยุดใช้กัน
เนาะ ใช้แป๊บเดียวเขาก็หยุดใช้แล้ว
ใช่
นะฮะ
นะของดีอยู่ไหนก็ดังหมด
ครับเอา มีคนนำทางใช่ไหมครับเฮีย
<laughs>
ครับมีครับ
มีคนนำทางนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปบ้านติ้วกันก่อนแล้วค่อยไปน้ำดุกนะฮะตอนนี้ร้านบุญร่องบงการเกษตรครับขายดีติดอันดับเกือบจะระดับประเทศแล้วนะฮะตอนนี้ครับคุณผู้ชมเยี่ยมครับไป
จ้าจ้า
เดี๋ยวไปถ่ายทำกันเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน
จ้า
เดี๋ยวขอเบอร์ไว้
มีอะไรมาฝาก
จ้ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว มาเอาถั่วฝักยาวไปกิน พัดร้อย ขอบคุณครับขอบคุณครับเฮียครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ